สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิม ทำเองกินเองกับแม่มิวนะคะ วันนี้จะชวนมาทำซาลาเปาโฮลวีทไส้หมูสับแบบง่ายๆแล้วก็อร่อยอร่อยกินกันค่ะ สูตรนี้นวดมือแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองนะคะ ทำง่ายแล้วก็แป้งนุ่มหอมอร่อย ที่สำคัญวันนี้เราใช้แป้งโฮลวีทด้วยนะคะ 1 ลูกแบบนี้คืออิ่มท้องเลย สูตรนี้ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ใครชอบเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเรามาทำในส่วนของตัวไส้หมูสับกันก่อน ก็จะมีหมูบดหรือว่าหมูสับ 200 กรัม ตามด้วยซีอิ๊วขาวเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรม ตามด้วยน้ำมันงา อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความหอม แล้วก็ให้ตัวไส้ของเรานุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ตามด้วยพริกไทยขาวป่น แล้วก็น้ำตาลทราย ให้ตัวไส้มีรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้มือขยำให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนค่ะ พอเข้ากันแล้วก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปก็จะมีกระเทียม ใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยแครอทหั่นเต๋า ต้นหอมซอย แล้วก็เห็ดหอมนะคะ สามารถปรับสูตรได้ตามชอบนะ ขยำให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นแรปพลาสติกหรือว่าปิดฝานำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเอาไว้ แล้วก็เราไปทำขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ต่อมาเรามาทำตัวซาลาเปาโฮลวีทกัน ให้เตรียมนมจืดอุ่นๆนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ยีสต์หวานนะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นพักทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีก่อนค่ะ หลังจากที่เราพักทิ้งไว้จะเห็นว่าเขาฟูขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่ายีสต์ของเราทำงานได้ดีนะคะ คนอีกรอบนึงให้ฟองคลายตัว จากนั้นเราก็มาเริ่มทำขั้นตอนซาลาเปากันได้เลยค่ะ เริ่มจากใส่แป้งโฮลวีทลงไปนะคะ วันนี้แม่มิ้วใช้แป้งโฮลวีท 99.9% นะ ตามด้วยเกลือป่น แล้วก็ผงฟูนะคะ วันนี้เราใช้แป้งโฮลวีทไม่มีส่วนผสมของแป้งสาลี แม่มิวก็จะใช้ผงฟูเข้ามาช่วยนะคะ ให้ เนื้อขนมซาลาเปาของเราฟูแล้วก็นุ่มมายิ่งขึ้นค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชแม่มิวใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่น้ำนมยีสต์ที่เราเตรียมเอาไว้ในตอนแรกลงไป แม่มิ้วจะแบ่งใส่3ครั้งด้วยกัน เราจะค่อยๆผสมทีละส่วนให้เข้ากันดีค่ะ พอเราผสมตัวน้ำนมยีสต์กับแป้งเข้ากันดีได้แบบนี้แล้วแม่มิวก็จะเปลี่ยนมาใช้มือนวดแป้งต่อนะคะ จากนั้นเราจะทยอยใส่น้ำเปล่าเพิ่มเข้าไปอีกประมาณ 70 กรัม นวดก้อนแป้งของเรานะคะ ให้เข้ากันดี ใช้เวลาสักประมาณ 5 นาทีได้นะคะ หรือว่าใครจะนวดนานกว่านี้ก็ได้ค่ะ นวดผ่านมา 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้ก้อนแป้งประมาณแบบนี้นะ คลึงเป็นก้อนกลมๆ จากนั้นปิดฝาหรือว่าแรปพลาสติก พักเอาไว้ประมาณ 60 นาที ให้ยีสต์กับผงฟูทำงานก่อนนะคะ หลังจากที่เราพักก้อนแป้งไว้ 60 นาที เขาก็จะฟูขึ้นมาประมาณ 1 เท่าตัวแบบนี้นะคะ เนื้อแป้งจะมีความนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น กดไล่ฟองอากาศออกแล้วก็นำไปตักแบ่งเป็นก้อนๆได้เลยค่ะ ใครไม่มีแผ่นรองนวดแป้งแบบนี้ขอพื้นโต๊ะที่เรียบแล้วก็สะอาดหรือว่าเขียงที่เรียบแล้วก็สะอาดก็ได้นะคะ กดไล่ฟองอากาศอีกรอบนึงคลึงให้เป็นก้อนกลมๆแล้วก็ตักแบ่งนะคะ เป็นก้อนๆประมาณที่ 70 กรัม อันนี้ก็แล้วแต่ชอบได้เลยนะ แม่มิวก็ทำไซส์ประมาณแบบที่เขาทำขายกันนะคะ แล้วก็คลึงเป็นทรงกลมๆแบบนี้นะคะ จากนั้นให้คลุมด้วยผ้าขาวบางหรือว่าพลาสติกแบบนี้ แล้วก็พักทิ้งไว้ครั้งที่2อีกประมาณ 15 นาทีค่ะ หลังจากที่พักก้อนแป้งผ่านมา 15 นาที เขาก็จะฟูขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะคะ จากนั้นนำมารีดให้เป็นแผ่น บางๆนะคะ ทรงกลมเพื่อที่จะห่อตัวไส้หมูสับกันค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่ไส้หมูสับที่เราแช่ตู้เย็นเอาไว้ลงไป ปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ ให้พอเหมาะกับแผ่นแป้งนะที่สามารถที่จะห่อได้นะคะ แล้วก็จับจีบนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แม่มิวก็มือสมัครเล่นนะคะ ก็จับจีบง่ายๆแบบนี้ ไม่เน้นสวยงาม เน้นอร่อยนะคะ จะเห็นว่าแผ่นแป้งนะคะ เกินออกมาก็ตักออกไปค่ะ แล้วก็เก็บปลายให้เรียบร้อย แค่นี้ก็ได้ซาลาเปาโฮลวีท1ลูกแล้วนะคะ วางซาลาเปาบนกระดาษซาลาเปาแบบนี้ด้วยค่ะ นี่นะ ค่อยๆทำแบบนี้ไปจนหมดนะคะ จากนั้นก็นำมาวางบนซึ้งแบบนี้ เราจะพักซาลาเปาไว้อีกประมาณ 15 นาทีค่ะ หลังจากผ่านมา 15 นาทีจะเห็นว่า ซาลาเปาของเราฟูขึ้นมาจะติดกันแบบนี้ให้ขยับนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเรานึ่งเขาจะฟูขึ้นมาอีกนะ ปิดฝาแล้วก็นำไปนึ่งได้เลย ต้มน้ำให้เดือดแบบนี้ใช้ไฟกลางนะคะ เราจะนึ่งประมาณที่ 15-20 นาทีค่ะ หลังจากที่นึ่งผ่านมา 20 นาที นี่นะคะ เราก็จะได้ซาลาเปาโฮลวีทกลิ่นหอมๆหน้าตาแบบนี้ค่ะ น่าทานมากๆเลย ก็นำออกจากซึ้งแล้วก็ทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่มิวก็จะนึ่งซาลาเปาส่วนที่เหลือนะ แนะนำให้ทานตอนที่ร้อนๆหรือว่าอุ่นๆแบบนี้ เขาจะนุ่มแล้วก็หอมอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะซาลาเปาโฮลวีทไส้หมูสับของเรา น่าทานมากๆเลย ใครชอบไปลงมือทำกินกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อแป้งซาลาเปาโฮลวีทแล้วก็ตัวไส้หมูสับที่ทำได้ในวันนี้กันค่ะ เนื้อแป้งซาลาเปาโฮลวีทที่ทำได้ในวันนี้ เนื้อแป้งเขาจะนุ่มแล้วก็หอมแป้งโฮลวีทมากๆเลยค่ะ ตัวไส้ก็นี่เลย รสชาติก็กลมกล่อมอร่อยมากๆเช่นกัน ทานคู่กันคืออร่อยลงตัวมากๆเลย แต่แม่มิวต้องบอกก่อนนะคะว่าเนื้อแป้งเขาจะไม่นุ่มเหมือนเราใช้แป้งซาลาเปาเนื้อสีขาวนะ แต่ว่าถือว่านุ่มแล้วก็อร่อยมากๆเลย สูตรนี้ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ทานไม่หมดก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ ก่อนจะทานก็นำมาอุ่นในไมโครเวฟหรือว่านึ่งอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ ยังไงนะคะ ก็ลองไปทำกินกันนะคะ ทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกกัน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ไปกดติดตามเอาไว้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ